สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Book and Bed คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาในหนังสือ Harry Potter กับภาคีนกฟีนิกซ์ค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มที่ ห้า นะคะ และมีทั้งหมด สามสิบแปด บท เราจะค่อยๆเล่าไปทีละหนึ่งบทนะคะ คลิปนี้จะไม่ได้เป็นการเล่าเนื้อหาในหนังสือเท่านั้น แต่จะหยิบยกประเด็นสำคัญรวมทั้งข้อมูลเพิ่มเติมที่หาไม่ได้ในหนังสือค่ะ แต่ว่าจะมาจากบทสัมภาษณ์หรือบทความของ เจ เค Rowling ที่เขียนไว้ในเว็บไซต์ wizarding world dot com ก่อนที่จะไปฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บทแรกในเล่มนี้มีชื่อว่าดัดลีย์เสียขวัญ ต้องย้อนกลับไปที่เล่มสี่กันนิดนึงค่ะ แฮร์รี่ได้เห็นการตายของเซดริกดิกกอรีแบบต่อหน้าต่อตา เห็นการกลับมาของลอร์ดโวลเดอมอร์ แฮร์รี่อยากจะรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในโลกเวทมนต์บ้าง แต่ว่าเขาต้องกลับมาอยู่บ้านของพวกเดอร์สลีย์ช่วงปิดเทอมเช่นเดิม เขากระวนกระวายใจมาก อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้แต่ไม่มีใครบอกอะไรเขาเลย ทุกอย่างดูเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปกติแล้วแฮร์รี่มักจะมีความฝันแปลกๆ แต่ว่ารอบนี้เรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายที่เพิ่มเข้ามา เขามักจะฝันเห็นการตายของเซดริกดิกกอรี และฝันเห็นทางเดินยาวๆแคบๆ ซึ่งแฮร์รี่เองก็ไม่รู้นะคะว่าสถานที่นี้คือที่ไหน แต่บอกใบ้ไว้ก่อนค่ะว่ามีเฉลยอยู่ในช่วงท้ายๆของเล่มนี้ค่ะแฮร์รี่ได้แต่คอยฟังข่าวในโทรทัศน์ของมักเกิล เผื่อว่าจะมีเรื่องแปลกๆ แต่ว่าลุงเวอร์นอนก็มักจะไล่แฮร์รี่ออกมาจากห้องนั่งเล่นทุกที แฮร์รี่ก็เลยออกไปนอนด้านนอกริมหน้าต่างห้องนั่งเล่นแทน เพื่อแอบฟังข่าวทางทีวี แต่ว่าในตอนนั้นจู่ๆก็มีเสียงดังเปรี้ยง ซึ่งเป็นเสียงของคนหายตัว แฮร์รี่ก็คว้าไม้กายสิทธิ์ออกมาตามสัญชาตญาณ เสียงที่ดังเปรี้ยงนี้นะคะ ไม่ใช่แค่แฮร์รี่เท่านั้นค่ะที่ได้ยินแต่ว่าลุงวานอนรวมทั้งเพื่อนบ้านเนี่ยก็ได้ยินเสียงนี้เช่นกัน พวกเขาโผล่หน้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเสียงมันดังมาก พอลุงวานอนเห็นแฮร์รี่อยู่นอกหน้าต่าง แถมยังกำไม้กายสิทธิ์ไว้ในมือ เขาก็ดุแฮร์รี่ทันทีว่าทำเสียงแบบนั้นทำไม แล้วแกมาหลบอะไรอยู่ตรงนี้ แฮร์รี่ก็ปฏิเสธทันทีนะคะว่าเขาไม่ได้ทำ และที่เขามานอนอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าอยากจะฟังข่าวในทีวี ลุงเวอร์นอนก็เลยดุกลับไปอีกว่า คนประเภทแบบพวกแกเนี่ยไม่มีวันได้ออกข่าวช่องเดียวกันกับคนธรรมดาแบบเขาหรอก จริงๆแล้วลุงเวอร์นอนคิดผิดค่ะ เพราะที่ผ่านมาเวลามีข่าวแปลกๆในทีวี มันก็มักจะเกี่ยวข้องกับโลกเวทมนต์เสมอ ตั้งแต่เล่มที่หนึ่งนะคะ ที่มีข่าวนกฮูกบินเต็มท้องฟ้าในตอนกลางวัน ฝนดาวตกแบบไม่มีสาเหตุ หรือในเล่มที่สามค่ะ ข่าวเรื่อง Sirius Black แหกคุกอัสคาบัน ก็มีการประกาศข่าวนี้ในโลกของมักเกิลด้วย พอแฮร์รี่โดนลุงดุเข้า เขาก็โมโหมาก บวกกับอารมณ์หงุดหงิดในหลายๆเรื่อง คิดไปต่างๆนานา ว่ารอนกับเฮอร์ไมโอนี่จะต้องอยู่ด้วยกันที่บ้านโพรงกระต่าย พวกเขาจะต้องมีความสุขมากแน่ๆ แต่ดูเขาตอนนี้สิ ต้องมาติดแงกอยู่กับพวกเดอร์สลีย์ พอแฮร์รี่เขียนจดหมายไปหารอนกับเฮอร์ไมโอนี่พวกเขาก็ไม่ยอมบอกอะไรทั้งนั้น ส่วนเสียงที่ดังเปรี้ยงนั้นแฮร์รี่คุ้นๆว่ามันเป็นเสียงการหายตัวของด็อบบี้ แต่ว่าถ้าด็อบบี้มาที่นี่จริงๆ ทำไมเขามองไม่เห็นด็อบบี้ล่ะ อารมณ์แฮร์รี่ในตอนนั้นคือโกรธจนเลือดขึ้นหน้า คือเขาสามารถเสกคำสาปใส่ใครก็ได้สักคนที่เดินผ่านมาในตอนนั้น ระหว่างที่แฮร์รี่เดินไปตามท้องถนนในละแวกบ้าน เขาก็มาเจอกับดัลลี่ค่ะ ที่เพิ่งแยกย้ายกับเพื่อนๆและกำลังเดินกลับบ้าน แฮร์รี่ก็เอาเลย เดินเข้าไปหาเรื่องดัดลี่ก่อน ไปพูดว่าดัดลี่ว่าเก่งแต่กับเด็กตัวเล็กๆ แถมยังว่าเขาเป็นหมูที่เดินสองขาได้ ในตอนนั้นดัดลี่เองก็พยายามควบคุมสติอยู่นะคะ เพราะเขาเองก็กลัวไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่ ดัดลี่ก็แค่สวนกลับไปเบาๆค่ะ ว่าใครคือเซดริก ฉันได้ยินนายละเมอพูดว่าอยากฆ่าเซดริก แถมยังเรียกพ่อให้มาช่วยด้วย พอแฮร์รี่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธหนักมากขึ้นไปอีก จู่ๆในตอนนั้นอากาศก็แปรปรวน ท้องฟ้ามืดสนิท ตามมาด้วยเสียงลมหายใจของพวกผู้คุมวิญญาณ ส่วนทางฝั่งดัดลี่เนี่ยเขาเป็นมักเกิล เขาก็ไม่เห็นไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกผู้คุมวิญญาณเหล่านี้ค่ะ เขาคิดเพียงแค่ว่าแฮร์รี่เนี่ยจะต้องใช้เวทมนต์ทำให้บรรยากาศมันน่ากลัวแน่ๆ ดัดลี่ก็เลยกระแทกหมัดไปที่หัวแฮร์รี่หนึ่งที เพื่อสั่งให้แฮร์รี่หยุด แต่ว่าในตอนนั้นพวกผู้คุมวิญญาณก็ใกล้เข้ามาทุกที แฮร์รี่คว้าไม้กายสิทธิ์ได้ เขาก็พยายามเสกคาถาผู้พิทักษ์ แต่มันก็ไม่ได้ผลค่ะ เพราะว่าคาถานี้เนี่ยมันเสกได้ยากมากๆ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยนะคะ ก็คือจะต้องคิดถึงความสุขสุดๆ แต่สำหรับแฮร์รี่ในตอนนั้นที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างร้ายแรงมา เขาจึงไม่สามารถคิดเรื่องที่มีความสุขได้เลย แต่สุดท้ายแฮร์รี่ก็ทำสำเร็จค่ะ โดยการนึกถึงหน้ารอนและเฮอร์ไมโอนี่ กวางตัวผู้กระโจนออกมาไล่พวกผู้คุมวิญญาณไป และไฟริมถนนก็กลับมาสว่างอีกครั้ง โดยปกติแล้วนะคะ พวกผู้คุมวิญญาณเนี่ยจะไม่เข้ามาในแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกมักเกิลค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน และที่เซอร์ไพรส์หนักกว่านั้นก็คือ เรื่องราวของมิสซิสฟิกซึ่งมีการพูดถึงเธอตั้งแต่หนังสือเล่มหนึ่งแล้วนะคะ เรารู้จักเธอในนามของเพื่อนบ้านหญิงชราสติไม่ค่อยดี เลี้ยงแมวเยอะๆ เธอคอยช่วยเลี้ยงดูแฮร์รี่มาตั้งแต่เด็กๆ เวลาที่พวกเดอร์สลีย์ออกไปทำธุระข้างนอก พวกเขาก็จะฝากแฮร์รี่ไว้กับมิสซิสฟิก เซอร์ไพรส์มันอยู่ตรงนี้ละค่ะ หลังจากไฟริมถนนกลับมาสว่างแล้ว มิสซิสฟิกก็วิ่งเข้ามาพร้อมกับบอกว่า อย่าเพิ่งเก็บไม้กายสิทธิ์นะ เผื่อว่าพวกมันจะกลับมาอีก และฉันจะจัดการกับมันนากัสเฟลเชอร์ให้ได้ทีเดียวเชียว ในฐานะนักอ่านนะคะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่าฉากนี้เซอร์ไพรส์มากๆ มิสซิสฟิกรู้เรื่องของไม้กายสิทธิ์ และเธอยังรู้จักกับมันนากัสเฟลเชอร์ด้วย ซึ่งมานังกัสนี้นะคะถูกพูดถึงครั้งแรกในหนังสือเล่มที่สองค่ะ เป็นช่วงที่อาร์เธอร์วีสลีย์พ่อของเด็กๆตระกูลวีสลีย์ได้ตระเวนค้นหาวัตถุศาสตร์มืดตามบ้านต่างๆ จริงๆแล้วมานังกัสเฟลเชอร์เป็นคนของดัมเบิลดอร์ค่ะ แต่ว่าเขาค่อนข้างจะขี้เหล้าและขี้ขโมย ชอบสรรหาวัตถุศาสตร์มืดเพื่อเอาไปขายต่อ มานังกัสก็จะมี connection อยู่ในตลาดมืดค่อนข้างเยอะค่ะ ประเด็นสำคัญในบทนี้เลยก็คือ พวกผู้คุมวิญญาณมาทำอะไรที่นี่ แล้วมิสซิสฟิกที่เราเชื่อเหลือเกินว่า เธอเป็นคุณป้ามาเกิลท่านหนึ่งที่คอยดูแลแฮร์รี่มาตั้งแต่เด็กๆ และใช้ชีวิตอยู่ในโลกมาเกิล แต่เธอรู้เรื่องราวของไม้กายสิทธิ์ รู้เรื่องผู้คุมวิญญาณ แถมยังรู้จักกับมานังกัสเฟลเชอร์อีก เรื่องนี้ต้องตามต่อในบทที่สองนะคะ กับตอนชุลมุนนกฮูกหากชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ และกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ